สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับวินเหมือนเช่นเคยนะครับที่ Perfectcar ครับผมวันนี้นะครับวินนะครับมีรถหนึ่งคันนะครับมานำเสนอครับเป็นเจ้าคันนี้ครับ Toyota Camry ครับเครื่อง สองพัน ตัว G ครับปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ถุงแล้วนะครับเป็นรถที่ผลิตช่วงปลายปีครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่สองจุดนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกครับคันนี้นะฮะ ป่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของล้อบ้างนะครับคันนี้ล้อเป็นล้อแม็กครับขอบ สิบหก นิ้วนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยางใหม่มากๆครับยางเมื่อปีที่แล้วเองนะครับสัปดาห์ประมาณที่สิบนะครับผมคันนี้นะครับไปดูรอบๆคันกันครับตัวนี้คันนี้เนี่ย โดยรวมเนี่ยสีค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับผม ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้อีกสี่จุดนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างครับ โอเค ด้านท้ายก็ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับถาดรองหายไปไหนเราเพิ่งสปาเสร็จเพิ่งทำความสะอาดเสร็จครับตัวนั้นอาจจะยังไม่แห้งนะครับผมเดี๋ยวไปดูเรื่องโครงสร้างกันดีกว่านะครับหัวใจของรถนะครับผมนี่ครับรอยซีลกันน้ำจากโรงงานครับเป็นสีไข่แบบนี้เลยนะครับด้านล่าง ด้านข้างเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกันบ้าง นี่ครับอ่าเดิมๆสวยๆครับผม ก็ใครที่กำลังหา Camry ใช้อยู่นะครับปี สองพันสิบหก ราคาเบาๆครับเพียง หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก่อนส่วนลดโปรโมชั่นนะครับสำหรับจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราจะมีส่วนลดให้อีก สี่หมื่น บาทเลยนะครับ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับหลังส่วนลดนะครับผมก็สำหรับซื้อสดนะครับก็ฟรีแวตฟรีโอนไปเลยนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงละเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับคันนี้นะครับภายใน ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับผมเดี๋ยวเปิดดูเลขไมล์กันเล็กน้อยไป โอเคคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน โลครับผมนะครับปี สิบหก เกียร์ถุงราคา หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ ฝากระโปรงเคยมีแกะทำสีมาบ้างครับดูจากรอยที่หัวน็อตนะแล้วก็ยางตรงนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมมีแกะทำสีมาบ้างนะครับ เล็กน้อยครับแต่ไม่มีโดนหนักเข้าโครงสร้างแน่นอนนะครับใครที่กำลังหา Camry ใช้อยู่นะครับแนะนำเลยคันนี้นะครับก็น่าใช้งานครับในราคาค่าตัวแค่ หกแสน นิดๆเท่านั้นเองนะครับถ้าจากไฟแนนซ์ก็ หกแสนสองหมื่น เองนะครับผมก็ใครกำลังหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับวินก็ขอตัวครับเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ